ສະບາຍດີ pherng akoy. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบกับช่อง pherng akoy เนาะมื้อนี้มาฉลองรถใหม่น้องสุกอินดี้พุ่นว่า
ดีมเก้าล้าน ดีมเก้าล้าน
ซื้อรถจักร100 ล้านพี่น้องเอ้ย
ดีมเก้าล้านมาไม่ได้ดีมเก้าล้านบ่เป็นหยัง
เจ้าของห้านจนว่า โอ้บ่คิดบ่ฝันเนาะคนลาวเฮาสิซื้อรถจักรคันละ100ล้านกีบบ่คิดเลยเราว่าป้าตัวคนลาวนี่ถือว่าเก่งเนาะ เราโอ้ support พวกน้องเด้อ แล้วก็เราติดต่อเฮาเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปโฆษณาพี่น้องโฆษณาห้านเราหั่นแหละ ห้านขายรถจักรแล้วก็มีรถใหญ่นำเนาะ
ข้ามที่บาท
ศูนย์ Honda แบบรถนี่แหละ เราถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปซื้อนำข้อยรถอันนี้นะ ไปซื้ออยู่เวียงเนาะ รถคันนี้แม่นโป้ ADV 160เนาะ ซื้อในราคา100ล้านกับประมาณอยู่แสนกว่าบาท ซื้อมาใหม่ๆเอี่ยมๆเนาะ มากับทีมงานมื้อนี้บ่าวสุก ใจดีเพิ่นว่า มาเลี้ยงข้าวพวกเฮาโดยการกินลาบกินก้อยเนาะบ่ได้กินดนแล้วสบายดีบ่าวดีม
สบายดีทุกคน
สบายดีบ่าวคำศรี
สวัสดี มาเข้านำกัน
เฮ็ดหยังอะนะแซดกับไผฮะ
ไปวัน
โอ้คนของใจเนาะ สบายดีบ่าวสกุล
โทรหาคำซีบ่ได้เลย
สบายดีพี่น้องโอ้ขอบใจน้องซุกได้มา
สบายดีบ่าวโต
สบายดี
สบายดีบ่าวสุกโอ้
ขอบใจน้องซุกได้เด้อมื้อนี้เด้อ
ยินดีน้ำน้องสุกแน่อวยพรเพิ่นแน่ซื้อรถใหม่ฮะเฮาบ่ได้ไปผูกแขน
จังไดก็ <coughs> ฮะ
เฮาบ่ได้ไปผูกแขนอยู่เฮือนเพิ่นเด้
เออสิ
อวยพรดู
จังไดก็ เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะบัดสิไปเพิ่นว่าไปเฮ็ดคอนเทนต์น่ะทั่วลาวแม่นบ่
ก่อนสิข้ามทางก็แนมซ้ายแนมขวาเด้อเข้าใจบ่
ใจโดย
การ ที่ระวังขับขี่รถ
เราต้อง
มีสติระวังโต
ไปใช้มาใช้ก็มีสติตลอดบ่ว่าจะเป็นที่พักที่เช่านั่นนี่
แม่น
ถ่ายคลิปถ่ายคอยก็ให้ยอดวิวปังๆ
เว้าเรื่องกฎ ทหารจะเว้านะแต่ทหารจะเว้านะ
เพิ่นซื้อรถมานี่แม่นบ่ได้ซื้อมาลินได้พี่น้องซื้อมาถ่ายคลิป
นะเมื่อคืน
เพิ่นสิไป17 18แขวงภาค
สหายเห็นได้
ในลาวเฮานี่แหละเนาะในประเทศนี่แหละ แขวง
อยู่เข้มของ
แรกนี่เจ้าสิไปตัวใด
ฮะ
น่าจะเริ่มสวรรค์ไปแล้วไป
ไม่
เจ้าสิไปสวรรค์ก่อนบ่
ทางนั้นก่อน เรื่องเทื่อก็สิมาไต่ก่อนนะกบไต่แล้วก็ไปพุ่นเลยนะ
ครบใต้แล้วก็สิเจ้าสิลงทางใต้ก่อนเนาะ
แต่ว่าซ้ำสิได้ไปก็ยังเวียกลาอยู่
เพิ่นสิเอารถจักรคู่ใจบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิไปเนาะ เบาดีมได้ซั่น
ฮะไปซื้อช็อกโกแลต
สักกะแลตมาแล่นตุกๆโอ้ก็ยินดีนำเนาะเวลาไปเล่นแฮปปี้ไนท์
ไอ้คำสียังติดต่อหาสื่อช่องทางสื่อเนาะเพราะว่าช็อกโกแลตมันสิมีแต่อยู่บ้านคำสีเด้
สักกะแลตรถหลายได้
แม่นยังสิถามหมู่อยู่ว่าได้ยินมันว่าสิขายอยู่
อยู่สวรรค์ลายได้โดดนี่เนาะบอกเสียบ่มีเนาะ
เฮ้ย
บ่มี
พอมึงบ่นะโบย บ่ขายรถพอมึงน่ะ
ไอ้ pherng จะมีแนวติดกันนอกบ่
เราบ่ขายเราบ่ขายดอกมันเขา
เออฮะ
จะมีแนวติดกันนอกบ่
บ่ขาย
แนวติดกันนอก
เออของโกโปรฮะ
แบบใด
ไอ้กล้องโกโปรจะติดหรือบ่
เสียเลยเด้ เสียเลย
ในกันนอกมันเด้กันนอก
สร้างนี่ตั้งเน้น
ของไฟมีเอามาให้ในอันหนึ่ง
ในห้องอันนี้
อิหยัง
นี่เขาบอกดิม
แนวติดกันนอกจะมีบ่
นี่แหละพี่น้องถ้าเบิ่งลาบก้อยซอยจุเนาะ
บ่ได้ใส่นะ
ของข้อยก็ได้ไปใส่ว่า
ขอบใจน้องสุกหลายๆเนาะเพิ่นซื้อรถมาก็คือเฮาว่าหั่นแหละ
เอาบ่มีซอยจุอ่ะ
อันบ่ใส่ไม่เขาได้
เพิ่นจะใส่ในการเดินทางไปถ่ายคลิปว่าง่ายๆซะ
ซอยจุบ่เดี๋ยวเขามีกันนอก
ใส่รถจักรมันง่ายเนาะรถจักรคันนี้แม่นเพิ่นว่าใส่ในการเดินทางนี่ดีหลายเนาะ
ปียัง
เฮาก็ยินดีนำหลาย โอ้ มาหมดทีมงานมื้อนี้เนาะ หาลาบแถวแคมคลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ไผสั่งตับนี่เว้ย ลาบดิบ ลาบชุบ
โอ้ เราสั่งมาหลายแล้ว
ซอยจุก็เอาบ่
บ่เอาอะไรเด้อเขาเราสั่งปีกมาได้ยกเลิกในต้มหมาเมื่อกี้ คือว่าเราบ่ได้สั่ง
อยู่ว่าเสือ
ไอ้สั่ง
ไผสิกินเบิดอันนี้สู้สั่งลายดี
ไปสั่งแล้ว
บ่สุกสั่ง
พอสุกสั่ง
ยันจะบ่ยิน
ว้าวว้าว
ว้าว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 
ยังบ่สู้เนี่ยเฮ็ดยัง
ออกซะนี่
เอา
บ่ได้พ่อต้มนี่แต่ด้นเลยนี่พ่อก่อยนี่
มีแต่พ่อเขาตบมา
พ่อแต่ถือแต่เขาต้มเฮ้ย
พอแต่ยีเด้อ
นี่ยัง
เอา
ก็มาจุบนี่ยังไม่
เออได้แล้วนะได้แล้วท่าน
จุ่มเจริญสินพี่น้อง
อ้าว
อ้าว
ไปเจอกันนะเพื่อนดีกันทีเออ
เอาเข้ามาเบิ้ง
กินข้าวแล้ว
มา
เห็ดคำใหญ่ๆเด้อเฮ้ยกินคือแสบนะเด้อกูขอสดหนึ่งเด้อ
บ่เบิดก็ห้อง
กินคือแสบนะเด้อคำใหญ่ๆเด้อ
แซ่บอยู่แล้วนะ
เบิดแล้วที่บาดินอันนั้นเตียไป
มันก็เชื่อได้เต้บักเนี่ยบ่
เออกูเสือมึงหักเดียวใจเดียวเนาะ
ไปเอาดิ
บ่แล้วกินแซ่บบ่ดอกทีเดียว
ท่านเดือดดิ
เว้าลีได้บักซีคันมันได้หักไผหักจริงเนาะ
แม่นอยู่เชื่อมอยู่สิ
แม่น
มาในคลิปดินี่มาในคลิปบ่
เว้าแท้
อ๋อ
เฮ้ยที่ข่าวอยู่ล่ะ
กระเบิ้งและที่ผ่านมาว่าเป็นอะไรเนาะ มันดีหลายเด้อพี่น้อง โอ้หลาบดีเฮ้ยใช้ปีกเด้อเบิ้ง
แซ่บ
ความดีของมันเนี่ย
เออจะเสียกันยังไงไป
เพิ่งความดีเขาบอกซีนี่
กินบ่เบิดโบย
ถ้าเขาไปบวชก็เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะบวชปุ๊บเป็นเจ้าอาวาสปั๊บเลยความดี
มันดีเลย
โอ้กูยันหักษา 18 บ่ได้เว้ย
บวชได้ 2 พรรษาปุ๊บ
เอาพักก่อนสิ
เกิดเหตุพระหนุ่มคำศรี
เอาพักไม่กูกินพัก
ที่สาวในห้อง
จะพักมัน
เอามาจานหนึ่งพัก
ล่วงละเมิดทางเพศเหรอ
ดีมาพักมาจานหนึ่ง
มา
มันจากกูหนาบ่มากพักหรอก
เอาหนำไปผูกกันนะบ่อยมันเกะกะนี่นะ โอ้น่ะสาวนี่เนาะ
สิไปใส่
ได้
ใช้ไว้เข่าดิ
สิไปใส่ ผลไม้
นี่นะสาว
จิบไปจิบมันเด้อ
น่ากินข้าว
เออชนะมีแต่ว่าส่วนอีกเด้อซื้อรถซื้อล่างให้ก็ได้ คันสิจัดเต็มนั่นนี่เนาะ
พอได้กินเลยเนาะแต่ละมื้อพอได้ได้
เออ ก็พอได้กินฝากท้องฝากปากไปกับเนี่ยทีมงานเนี่ยเนาะ มีหยังกับมีงานหยังกับส่วนเนี่ยมีงานกินหยังส่วนโดดบ่ต้องเกรงใจ
ท่านเกี่ยวเขาว่าต้องเพื่อนเนาะ
เกี่ยวเขาบ่ต้องเอิ้นก็ได้เกี่ยวเขาฮะ
เออเฮ็ดอยู่
ค่า
เฮ็ดงานก็บ่ต้องทักหาเนาะ
วาลีที่นาเกี่ยวเขาขอได้ฮะ
ใช่
เฮ้ยคำใหญ่ๆเนี่ยคำใหญ่ๆเนี่ย
ข้อยก็สิเมื่อบ้านที่นา
คำใหญ่ๆไว้
ไอ้ pherng ที่นาเกี่ยวเขาขอได้
อันนั้นสั่งใส่ถุงใหม่เด้อ
เออไปกับไป
ไปเกี่ยวกับไปเด้อ
เฮ้ยมันก็สั่งปิ้งมาไว้กินตะแลงดีกว่า
เออไว้สั่งไว้กินแรงที่ว่าในช่างใดก็ได้สั่งมาแล้วนะของกินนี่
จะได้กับบ่สุกเลี้ยงแล้วมื้อนี้
เออโอ้จัดไปซีเฮา
ผมมากเลยสู
ใช่เลย
นมขอเสียไว้นมให้
ใช่อ่ะ
ขาดอะไรเว้ย
กินข้าวเช้าแล้วนี่
หยุดจนเนาะ ก็อีกข้างดีป่ะถ้าบ่ใส่เดือดนะ
บอกเขาก็ได้ ก็เหมือนบอกเขา
ไปยัง
คำใหญ่ในดิม ใช้ได้บักดิมเป็นกระเพาะเนาะกินบ่ได้เนาะ
นี่บ่
ได้
มุมเชยมุมเชย ใครมากินเนี่ยบ่ผิดหวังดอกเนาะ
อร่อยมาก
อ่ะแม่เบาโต้
ๆแบบบาเหิน
เห็นบ่เบาโก้พาแดกพี่น้อง
มีอีกบ่
ข้าวจาน
กินจานกินลาบในเบิดซาวจาน
บ่วะ
ดีแม่ส่องยีดตรงล่าง
กูเออนี่เด้กูว่าอะไร
ยีดผ้าสว
สแต็กแดกตับ
ลองมาเลย
แดกตับ
ลองมาแห้ง
เขาเบิด
สแต็กแดกตับมาบ่
มาแห้งเนี่ยเขาเบิดได้หกตัวกินคนเดียว
กินจะได้ปะมีช่องมันต่างหากเลย
โตซ้ำคำซีเนี่ย ตัวน้อยๆแบบคำซีเนี่ย
กินได้เนาะ
นาย
เฮ้ยพ่อ มึงจะ ลืมแม่ตุยกลางหน้าแม่
เออไอ้ตุ้ยมาเด้อไอ้ตุ้ยกลางหน้า
ตุยเขาเลยตุยเลยตุยกลางหน้าเด้อ
มาเด้อบาวบิ๊ก
บักเต้สวะ
บาวบิ๊กอะ ไปอุบลเนาะ พาเมียไปเที่ยวพุ่นดอกเนาะ แต่เก่าไปยามใดก็มีแต่ไปคนเดียวเนาะ หมดติ๊บ ก็หลายเติบแต่ก็เลยอยากพาเมียไปเที่ยวจากบ้านหนึ่งเนาะ จะได้ก็มาเด้อบาวบิ๊กแล้วก็บาวตุ้ยแล้วก็บาวยังอีกเว้ย
เบาดอนเบาดอน
บาวดอน
เบาน้อยเลย
บาวน้อย
ไปวัน
เอ่ยวัน
แหมพิง
โอ้ยูทูบเบอร์ในลาวนี่มาหมดเด้อ ขออนุญาตกินก่อนขอ
บ่าวหาบ่าวหำหน่อยสิ
เออทำหน่อยบ้านหน้าเนาะ
เกิดมาเบิดมาครับเอาน้ำกันเบิด
มาเด้อส่วนบุญส่วนกุศล
บ่บี้ปีใหม่เด้
บ๊อบบี้ปีใหม่พร้อมเนาะมา
งั้น
เบาอัน
บ่พี่ตอนนี้
พี่ต่อ
บอกคำสิงเด้
บอกคำจริงมา
เอ้เบาเล่ากับบ่ดิ
เอ้ยเบาเอาน้ำเด้อ
อันนี้ตาดิ
บอกกี้บอกกี้เอ็กเก้า
เบากี้น้ำ เอ็กเก้า กากา ไปเลย
ติดตาม
ติดตาม
บนคนชื่อแก่
คำแสง
ตาดำนี่ตาดำ
เออตาดำน้ำแนมมาเด้อ
โยดโยดโยด
อีโยด
อียศมันเฮ็ด YouTube
อีกต้า
เออกีตาร์เฮ็ดอยู่ กีตาร์บันพิมพ์ได้สอง
เออมาเมดเนาะสองเฮาพยาเขากับเขาเด้อ กินก่อนพี่น้องยานบ่ทันครับ จังได้ก็สิ
เนี่ยกินที่ว่าตัว
มื้อนี้ว่าสิตื่นแต่เช้าน้องสุกปลุกตั้งแต่6 โมงปุ๊บปะนะพาเฮาไปเอารถแหน่ไปจังได๋ธนาคารเขาก็ยังบ่ได้เปิด
ตื่นเต้น
ห้างก็ยังบ่ได้ปิดยังบ่ได้เปิด
ฉันตื่นเต้นเนาะ
บ้าบ่ตื่นเต้นกะเดี๋ยวนี้ได้รถแล้วเป็นจังได๋ความรู้สึก
ครับ ดีใจแห้งเนาะ
ดีใจเนาะ
เสียเงินหลาย แต่ว่า
พออันปุคำว่าโอ้ บ่คิดเนาะ คนลาวเขาจะซื้อรถจักรแพงปานนี้แล้ววะ
แล้วแบบว่า
คัน100 ล้านเนาะไผสิซื้อ
บางคนเขาก็บ่ซื้อหรอกแต่ว่าเฮาแบบมากขนาด เรียกว่า
ได้ดินตอนหนึ่งแม่นบอกคำซี
ได้เลยเว้ย
เออดินตอนหนึ่ง
ซื้อรถเก๋งยังได้คันหนึ่ง
ซื้อเก๋งอีแลนตาตัวที่มือซองหันยังได้100 ล้านนะรถมอเตอร์ไซค์หันนะ นี่เบิ้งนี่
อธิบายที่เนาะเขาดราม่าก่อน
แสนเท่าไรก็ ไออธิบายแล้วสื่อไป
อันนี้มันเป็นความมักส่วนบุคคลหั้นนะ
เจ้าชีไปใส่ไปถ่าย YouTube ทั่ว18แขวง ในลาวเนาะเสี่ยว
แม่
ว่าเบิดแล้วอธิบายเบิดแล้ว FC ก็เข้าใจอยู่ดอกบ่แม่นเฮาซื้อมาขี่ลิ้นเท่ๆเฮาซื้อมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คือมันใช้เวียกใช้งานแหละ
แม่น
ขี้เตะนะมึง
เป็นพาหนะนำในการเฮ็ด YouTube ว่าอาชีพหลักก็เฮาก็เฮ็ด YouTube เลย
แม่น
กดโปรเซเนาะ
นี่โอ้พี่อังตันเอง
กินบ่เบิดแล้วเว้ย
ใส่ถุงมานี่เด้อ้
อู ตายแล้ว
มาเช้า
บักซีสั่งมาลายอีหลี
บ่ระเบาชุกสั่ง
แบบนี้แหละ กล่องเขาหน่อยคาแม่ญาติแต่บ่อิ่มเนาะ
สั่งสี่จาน
สั่งเอาสั่งเอาเห็นว่าดีใจได้รถใหม่
เออ
เอาวันนี้ว่าสองสุดสองสุดไอ้คน
ไผสองสุด
คนน่ะอยากบ่ดี
โอ้ย
ตาใหญ่กว่าท้องบักอันนี้ลิ
มึงหาคนเลย
มันยังอ่ะ
คือเป็นคนอันนี้วะ
เออ ตีนคนแขว
โอ้เสือไอ้อันนี้อีกอันเนี้ยเอ้ย อ่านไว้ได้เนี่ย
สวัสดีบันเล
สบายดีเฟส
เออ
ສຸດຫົວໃຈ.
ໂອ້ ສຸດຫົວໃຈອີກ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກິນອີ່ມແລ້ວເນາະ ຊິຖ່າຍລົດໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່. 10 ແລ້ວເດ້ ວາງໂຄສະນາໄດ້ເລີຍ. ນີ້ເນາະ ລົດ ADV 160 ໄທຕ້າ. ຍິ້ມເປີຍໆເດ້ ຍິ້ມເປີຍໆເດ້ ລົດໃໝ່ອະເນາະ. ລົດບ້າຫຍັງລາຄາລະແພງຊິບຫາຍ.
ແພງແລະມັນ
ລົດລາຄາ 100 ລ້ານນີ້ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເອົາເດີ.
ງາມຢູ່ເນາະ ໄອ້ເຜິ້ງເນາະ.
ລາຄາ 100 ລ້ານ.
ແຕ່ວ່າງາມຢູ່ບໍ່?
ງາມມາແລ້ວເວີຍ. ລົດຍັງຊິບໍ່ງາມ.
ຖ່າຍຮູບໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີ.
ຊິວນີ້ຫາປ່ຽນໃໝ່ນີ້ ເອົາໃສ່ຕົວມືດຊະ.
4,000 ພຸ້ນ ຊິປ່ຽນຊິວໃໝ່ນະ.
4,000 ເອົາໃສ່ຕົວມືດເທ່ໂລດ.
ມີເງິນກ່ອນ ຂ້ອຍຊິແປງ ຂ້ອຍຊິເຮັດເບິດນະ. ໃສ່ອັນນີ້
ເບຣກນີ້ແບບວ່າຄືອັນເບຣກລົດໃຫຍ່ເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ເປັນເບຣກ
ຄືກັນເລີຍ
ABS. ເບຣກ ABS ເວລາແບບເຮົາເບຣກແຮງໆ
ເບຣກແລ້ວມັນຈະ
ມັນຊິປ້ອງກັນອຸບັດຕິເຫດໄດ້ປະມານນີ້. ແຕ່ວ່າບໍ່ມີເບຣກຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີເບຣກຫຼັງ.
ເດ້ເບຣກຫຼັງ.
ບໍ່ ABS ນະ.
ມີແຕ່ທາງໜ້າ.
ມີແຕ່ທາງໜ້າ. ຕົວນີ້ເປັນເບຣກແບບຫຍັງເນາະ ລືມລະ. ເຮົາເບິ່ງຣີວິວມາຢູ່ເນາະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ລົດຄັນ 100 ລ້ານ ເບິ່ງເອົາຊະ.
ເປີດໄວ້ຕອນນີ້
ຊື້ມານີ້ກໍຊື້ມາຖ່າຍຄລິບພຸ້ນແຫຼະ.
ເຮົາຊິໄປໃສນີ້?
ໄປ
ໄປໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມໃສ? ເພື່ອນ
ພາໄປຄອນເທັນຊິວະ.
ລົງທຶນໃຫ້ຜົມເປົ່າ.
ເອົາເບຍດິ ໂຮງຮຽນນີ້ໄໝ?
ຊື້ເກີບເຊື່ອເລີຍ ໄປແມ່ຊື້ເກີບມາເສຍເລີຍນີ້ນະ.
ມີຄລິບຈຳນີ້.
ໂອ້ ຕີນກິນເກີບປະລິຊູນີ້ເນາະ.
ບໍ່ນະ.
ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່ານ້ອງສຸກມາລ້ຽງເຂົ້າຊະ ຍັງແຕ່ເບົາດີມ ທວງມັນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວມັນບໍ່ເຫັນລ້ຽງ. ຮັລໂຫຼ.
ໂອ້ຍ ບັກນີ້ແມ່ງເອີຍ ເກີບຢູ່ນີ້ກໍມີເນາະ.
ກໍມີເກີບກູ.
ຄືບໍ່ບອກ?
ໄປເລ່ນເງິນໄທເບິ່ງ ເບິ່ງໃນເນັດເນາະ ອັນຕາແລກປ່ຽນຢູ່ໄທ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ ລົດໃໝ່ເນາະ ລົດໃໝ່ 100 ລ້ານກີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜເຄີຍພົບເຄີຍເຫັນບໍ່ນີ້?
ໄດ້ກໍວ່າຄືບໍ່ຊື້ກະບະເນາະ.
ກະບະຫຍັງ ວ່າຊິຂີ່ລົດອັນນີ້ໄປທົ່ວ 11 ແຂວງ 17 ແຂວງ.
ມັນແພງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ.
ກະບະມັນກະແພງກວ່ານີ້ ອັນນີ້ເຫື່ອແຮງເອົາສ່ຳ 100 ລ້ານກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເອົາລົດເກັງກັບມັນກັບເອົາມາແປງຫາບໍ່ ລົດມືສອງ ເອົາມາເຮັດຫຍັງ? ບັດມັນຊໍແລ້ວມັນຫຼາຍເດ້ ລົດໃຫຍ່ເນາະ. ດີແລ້ວນະ ຊື້ລົດຈັກຫາ ມັນກໍປະຢັດນ້ຳມັນອີກ ໄປໃສກໍໄດ້ເນາະ ລົດມັນກໍແຮງຢູ່ນີ້ຫາ. ຄືວ່າແຫຼະ ຄວາມຄິດຄົນມັນບໍ່ຄືກັນ.
ເຮົາມັກຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ມັກຈັ່ງຊີ້ເຮັດໄດ້ຊະ.
ດຣາມາບໍ່ຫະ?
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ດຣາມາດອກ.
ມີແຕ່ເຂົາເວົ້າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຊື້ລົດກະບະ?
ເຂົາກໍວ່າ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຊື້ລົດຈັກ ບໍ່ຊື້ລົດກະບະ ເຂົາຈະວ່າ.
ບໍ່ ລົດກະບະມັນແພງອີ່ຫຼີ ລົດກະບະເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ປະມານ 30,000 ຫຼຽນ.
ແມ່ນ.
ມືສອງ ມືສອງ.
ຊື້ລົດຈັກ 40,000 4,000.
4,000 ຫຼຽນ.
4,000 ຫຼຽນ.
ນີ້ແຫຼະ ຄົນເຮົາ
ໄວ້ຄ່ອຍເກັບເອົາໃໝ່ເນາະ.
ເກັບເອົາໃໝ່ ອັນນີ້ອັນໃຫ້ມັນພາໄປກ່ອນ.
ເອົາ ງົບເຮົາມີສ່ຳນີ້ເດ້.
ລົດຈັກກະເທ່ແລ້ວນະ ຂີ່ເອົາໄວ້ໃຊ້ງານ ຊຸມື້ນີ້ມັນ ນ້ຳມັນມັນແພງ.
ເພາະວ່າຄອບຄົວຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຈຳເປັນທີ່ຊິໃຊ້ລົດອັນນີ້ນະ ລົດໃຫຍ່ນະ.
ຄືຂ້ອຍໃຊ້ລົດໃຫຍ່ນີ້ເປືອງແຮງເດ້.
ແຕ່ອີກຕ່າງມັນແບບ
ນ້ຳມັນໃສ່ເທື່ອໜຶ່ງເປັນລ້ານ.
ຂ້າມນ້ຳນະ.
ແມ່ນໆໆ ກັບບໍ່ມີບ່ອນຈອດລົດ ມີເຮືອນຈັ່ງຊື້ລົດໃຫຍ່ຫະ ອົດເອົາ.
ບັນຫາອີກກໍຄືບໍ່ມີເງິນພໍມັນ.
ຊື້ເອົາໂຕນີ້ແຫຼະ 100 ລ້ານຜູ້ປາໂຕ.
ດຽວຄ່ອຍຫາອີກໃໝ່ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນກະຈອກໄດ້ 100 ລ້ານເດີ ພີ່ນ້ອງ ຄິດເອົາເດີ.
ດຽວຄ່ອຍຫາໃໝ່ ຈະໄດ້ເນາະ ຈະຊິມີບ່ອນໃສ່.
ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍເດີນທາງປອດໄພ ເຈີກັນມື້ໜ້າເດີ. ຂອບໃຈທີ່ລ້ຽງເຂົ້າ ປຸກຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງ ຜູ້ເມືອ 6 ໂມງແລງ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນງາມ. ຕື່ນເຕັ້ນ ໄປໃສ່ຊິວສີດຳ ບໍ່ແລະ ມີເງິນ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ໂຊກດີ. ໂອ້ ເມືອແລ້ວ ລົດ 100 ລ້ານເມືອແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕ່າງຄົນຕ່າງຄວາມຄິດເນາະ ຄວາມຄິດມັນບໍ່ຄືກັນ. ນ້ອງເພິ່ນກໍຊື້ລົດຈັກ ຊ່ວງນີ້ລົດຫຍັງກໍແພງນະ ລົດຈັກແຕ່ເກົ່າ ລົດເວັບໄທຫັ້ນນະ ເວັບ 100 ຫັ້ນ ແຕ່ເກົ່າຄັນລະ 12 ລ້ານ ມາດຽວນີ້ 24 ລ້ານ 24 ລ້ານ 26 ລ້ານແລ້ວບໍ່ຈັກ. ລົດເວັບໄອອີກ ແຕ່ເກົ່າພຽງແຕ່ 10 ກວ່າລ້ານ ມາບັດນີ້ຈະ 40 ລ້ານ. ມຶງຖາມເທົ່າໃດເກາະ ບໍ່ກົນ ເວັບໄອ 52 ລ້ານດຽວນີ້. ໂອ້ ມັນຊິທຽບເຂົ້າເທົ່າກັບລົດໃຫຍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຄືເຮົາວ່າແຫຼະ ຊື້ລົດຈັກໄປກ່ອນ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນລາບມື້ນີ້ ແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ. ຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງອົກກຳລັງໃຈແດ່ເດີ ຝາກກົດໄລກົດຊັບສະໄຄຣບໃຫ້ pherng akoy ແດ່. ຄລິບນີ້ກໍເຮົາກໍຊິລາ FC ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ. ນັ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ແຫຼະ ມາເຊົາເມື່ອຍເຊົາມຶນກ່ອນ.